เอาไหม
เจอกันผม
เอาดู
สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ที่ตลาดน้ำ ตลาดน้ำอโยธยาครับผมวันนี้
มันก็ทราบว่ะ ยูนิตดิ เอฟ ซี โอโก้ผมครับ นี่ก็ หัวหน้าครับ อาจารย์ดีแอคชั่น นี่ก็ลูกสาวครับ อาจารย์น็อต สวัสดีเอ็มครับนี่ครับอาจารย์น็อต
อีสานเยสดีครับ
<laughs> ตอนนี้อาจารย์นุกกำลังคุยกับเด็กอยู่นะ โอ้งาม
สวัสดีครับ
เอามันนี่ นั่นมีคนเบิ่งซ้ำ ขอบคุณครับ สวัสดีสิบแปดคนครับ
ทีเดี๋ยวนี้ของขายเยอะเลยเนาะ
วันหยุด ศุกร์เสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ย
สวัสดีครับ
เรามาก็เสาร์อาทิตย์
ขอถามคนตรงๆนะครับว่า คุณได้ไปรับอาจารย์ดุ๊กหรือไม่
นี่ครับ สวัสดียี่สิบสามคนนะครับ อยากได้ของฝากดี โอ้ ชื่อตื่อหมอกเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
ไอ้ช่างสวยตามจริง
ตกใจเฉย
อยากได้ของฝากโอ้อยากได้ของฝากโอนเงินมาเลยครับ เดี๋ยวส่งเลขบัญชีเขาแชทไปครับ
หิวน้ำหรือเปล่า
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม
พัดสิบแปดคน ก็หน่อยครับมาดิ สวัสดีทอสวัสดีออกโอ้สวัสดีสวัสดีนี่นี่นี่ บักบอล
โอ้บอกบอลสองวิ
บอลสองวิ บอลสองวิครับสวัสดีบอลสองวินะครับ เที่ยวตลาดน้ำครับ เอฟ ซี พี่ดีครับ เล่นเบสได้สุดยอดเลยครับ ควร ก็ตีครับ
เขาว่ามีสลาอย่างมึงบอกมาเท่าวัน วันสองวิ
<laughs>
นี่มายืนตรงนี้เลย
อัมพาเจ้าค่ะ สวัสดีครับ อนุชา สุวรรณ
ตังตัง
สวัสดีสามสิบ
มึงสบายเลยตัง
โอ้ยี่สิบเจ็ด สวัสดีเจ๊ไก่ สวัสดีไอ้หมาดุกครับ มีไผสิไลฟ์สดอีกบ่ ผมสิไปกวนซั่น
บ่บ่บ่
บ่บ่บ่มีดอก
บอกเว้ย
พี่ดุก
<laughs>
บอลโฟกัส
เอาเลยครับไปเลยครับ
ไปเลยครับ
ขอก็ซื้อเฟียที่ดีเนี่ยเนาะ
ไอ้หมาดุก พี่ทอดเมียครับ สวัสดียี่สิบเก้าคนครับ สวัสดีน้องเบียร์มือกลองครับ
ตั้งตั้งตั้ง
สวัสดีสามสิบเอ็ด คนครับ ตั้ง
เดี๋ยวไปแชร์ไลฟ์สดในคอไป
อหย่างเหนียวเหยียบข้างล่าง
พูดกันไปก็มาไม่มืด
เปิดเอาเถอะ ตามมือหา
เจ๊ปอยครับ สวัสดี สวัสดีจานัทกระแสครับท่าน
ไม่ได้
เวียดเวียด
เจ้าที่
กระแส มามาน้อง
มามา มานายมาเที่ยวนาย
อ่ามืดจะเนาะ พูดเลย เอฟ ซี จานกู้หำบานปะนะ อย่าว่าจังซ่านครับ
ไปนู่นไปไปนู่นรีบไปหาพี่ดีนะนะรีบไปหาพี่ดีเดี๋ยวพี่บอกพี่ดี เอาไปเดินนี่ไง ขึ้นเรือนี้มา ขึ้นเรือนี้มาจะมาเนี่ย
เดี๋ยวเมา
ขึ้นไหม
บ้าเขาต้องซื้ออยู่นู้น
เขาซื้อตรงไหน
เนี่ยครับ
ไหน
อยู่เนี่ย สามสิบบาท
ไงถามแล้วนะไอ้นี่ขึ้น ไอ้ดุ๊กฟังกูเนี่ย
สามสิบ
แต่มึงจะขึ้นเดี๋ยวเราเรือเขา
เดี๋ยวเราไป
ว่า
ลุกขึ้นก็บ่ขึ้นหรอก
พับมา
เดินเข้ามา
สวัสดีครับแม่
มาเลย เลีย เรือเรียกำลังมานะครับ
เรือ
เรียกำลังมา เฮ้ยผู้ชมตามสองคนโอ้คนเมืองหลายแน่หน่อย
ว่าว่าแต่ผู้สาว
นี่ครับ
ตาย
ก็มาเลย
กล้องบ่ได้หัวดิหน้าจอมันมัว
เออ เรียมาแล้วครับเรียมาแล้ว
อืม
เออ
อ๋อเจ้าฟ้าลงแต่ นะครับ สวัสดีพี่อ้อครับ ผู้หญิงแต่งรถ มามาครับพี่อ้อ อ๋อเพื่อนไปแล้ว
งานหนึ่งเขาหนังงานเลยวะไป
ไม่นี่ครับ สามสิบสองคน สวัสดีครับ
คนไหนคนแล้วนะ
ไม่รู้อยู่ว่าอย่างไร สามสิบ สามสิบ
การดูแต่พูดถึงไร
แมน พาทัวร์เนี่ย
ที่จะพาทัวร์เลยเลย ก็อยู่ตลาดน้ำอโยธยาแค่นั้นแหละ ยังไม่ถึงยังไม่ถึงที่เดินครับ
สวัสดีซุปเปอร์ครับ สวัสดียี่สิบสี่คนครับ ขอบคุณครับพี่อ้อ อันนั้นเริ่มรุดแล้ว บ่บ่
ผมมีคนบอก
บ่มีคนบอก
ทักทายกันได้ครับผมช่วงนี้ อยู่กับพวกเราครับผม
ไอหมาดุกไทรถแห่ครับ
นักดนตรีโลหิตยาว สร้างสร้าง
นี่นี่นี่คือเพื่อนพี่ดุกนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวพาไป ไปเบิ่งของในตลาดครับ
เฮ้ยไม่ได้กินเลย ขาวจ้วเลยครับ
พี่ดุก กล้องมันสาดเลยวะ กล้องมันสาดหรือเน็ตบ่ดี ตาย ว่าอย่าลง YouTube เนี่ยวะ เพลงมาจบข่าวเลย
เวที เสียการส่งตัวนิดนึง
นี่ไง
นี่อะไรเนี่ย
ปลาช่อนยักษ์อเมซอน
เฮ้ยไปดูไปดูไปดู เรา
ก็เอาแตง จ่ายตังค์ไปนั่งซื้อห้อง
เราเราจะไปดูปลาช่อนยักษ์ครับผม
อะไรครับปลาช่อนยักษ์ ปลาช่อนยักษ์คืออะไรครับ นั่น บอกปากอีก
เนี่ยวะ
ใส่ละ ห้ามคุณพูด เขาต้องให้อาหารเด้มันยังเห็น แม่น
ไปดูให้อาหารอะไรวะ
ให้อาหารปลา น้ำมันคุณไม่เห็นแล้วไป
พ่อนมปลาคาร์ฟ
คุณคุณ
สบายแล้วเหรอ
สวัสดียี่สิบท่านครับ
นี่นี่นี่มาแล้วนี่
มา
โอ้
เนี่ยดู
ไม่ใช่ปลาช่อนหรอมั้ง ใหญ่
ปลาคอไหล
ชะโด ปลาช่อน
ปลาช่อนอเมซอน
อืม กินเราเล่น
ซ่าเลยวะ สวัสดีอาจารย์มือเบียดครับ ราชา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อุ พ่อหนุ่มปลาคา
วันนี้ไม่เหลือ
เอาจริงๆตัวละคำเลยนี่ เนาะ
อืม น้ำบดใสเว้ย ถ้าน้ำใส เป็นตะเบิ้งอยู่ อยากให้อาหารปลาใช่ปะ ผมมีตังค์ ห้าสิบบาท พี่ลูกค้าให้อาหารปลาเนี่ย
ป้อนนมปลาคาร์ฟ
ให้อาหารปลา ช่อนครับ มาพิจารณาวันไหนครับ เดี๋ยวผมขอไปดู ตาราง แป๊บนึง ใส่แมสเนี่ยครับ ผู้สาวบอก ต้องที่ไหนครับ ใช่ไหม
มันก็จุ่มแล้วทำไม
เอาเด้อรอกันนะครับ
เหมือนเล่าไม่อยู่ก็นอนนะ
มันคือว่าหมาวะ มาเด้อ
นี่อยู่นี่เหรอ
ตาคือดีแท้
ตัวตัวใหญ่ก็มี
เฮ้ย
เนี่ยตัวน้อยก็มี
กินแล้วครับ นี่ใครน้ำมันน่ะ
ตัดดึงโก้ลงน้ำเนี่ยเอ้ย
ใช่ปะ
นี่นี่ตัวเข้าใจเลย
มันตอดว่าน่ะ
นี่ตัวนี้
ฮะ อยู่ไก่แท้ เอาอยู่ใส่วะ ปลามันเห็นหมาครับ โอ้โหล่ะ เห็นแล้วเห็นแล้ว เอามันคือว่ากิน โหล <laughs> ว่ากินปะ ส่งมอบ ปลามันอิ่มดิวะ
ไม่อิ่มหรอก
มันไม่เห็นกินนะครับ มันไม่สนใจ เดียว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 
ไม่ขึ้นเลย
เดียว
ไม่ขึ้นมันเงียบ ไม่ต่อเนื่องพอมันเงียบมันจะ
อ๋อครับ
ถ้ามีคนมานั่งเล่นต่อเนื่องมันก็จะขึ้นต้องเงียบ เงียบไป
ฮะ
ช่วงมาเนี่ยมาเนี่ย ตัวใหญ่เลยเออนั่นนะไม่ต้องยื่นไปไกลนั่นแหละ นี่เลยแล้วตัวนี้เลยแล้วมีห้าตัว
ปลาเลยเสียป่ะ มันกินให้นะ
ห้าตัว
กินนะ
ตัวนี้อาจจะเป็นคู่ที่ ติดกันก็ได้
อ๋อครับ
ถ้ามันติดสัตว์มันจะไม่กินอาหาร
อ๋อ
อันนี้ตัวนี้ตัว ต้อง อืม เออ
ที่สวยแล้วครับ
เดี๋ยวเข้ามาเนี่ยนะเห็นหาง
มันคือว่าหันมากิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กลับมาแล้วกลับมาแล้ว นี่ตีโค้งแล้ว
อืม
นี่นี่แหละตีโค้งแล้ว ถ้ามาหัวเขาจะมา ข้างๆนี่แหละ
ครับ
อ่า
ว่าไม่ได้กินง่ายดอกสัว
ยังวิ่งอยู่นู่น
<laughs> ตัวใหญ่
เดี๋ยวก็มา มันมีตั้งห้าตัว
อ๋อครับ ต่อไปให้ใกล้ๆไหมครับ เผื่อมันกิน ปลาบาปบ่บาปมันบ่กินเนาะ กินนะฮะ <laughs> มันตัก
ถ้าปลาปลาจระเข้ต้องให้ด้านข้าง
อ๋อครับ
ข้างปากนั่นแหละด้านข้างปาก ถ้าจะกินแล้ว
โอ้ เอาใส่ปากมันเลยเลยนี่
<laughs> นู่นไอ้ใหญ่มาแล้วไอ้ใหญ่มาไม่กินไอ้ใหญ่มาไอ้เล็กไม่กล้ากินนี่เนี่ยตัวใหญ่เนี่ย
ใกล้ตัวแย่ไหม
อืมไม่
มันดึงไหมครับมันกระชากไหมครับนี่
ไม่ไม่ ตัวใหญ่ปากเลยแล้วนู่นแล้ว
ไม่ใช่หรอ
ในกลางตัวมันเนี่ยเนี่ยหางหัวมันจะอยู่ตรงนี้ เมตรกว่าร่วมสองเมตรตัว
อ๋อครับ ไม่กินว่ะ ว่าบาปนานใช่ไหม
ห้าตัว ช่วงนี้มันเป็น
ไม่กินมา
มันเป็นช่วงหน้าหนาวมันจะเอาใจยากนิดนึง
ฮะ
ช่วงอากาศเย็นๆ
ให้อาหารปลาปลาไม่กินเนาะ
นี่นี่ดูดิ
ใช่
ใช่ใช่จิตจิตกูด้วยเอาจิตกูด้วย
มันตรวจอยู่เที่ยวนึงแหละน้องก็เสียเลย
ปล่อยขี้กันดัง
ใส่ปลา อ่ะเอาดู
ไม่ได้ยิน
ลงไม่ถึงตัวเลยกันลูก
เอาให้ข้างปากก็สั่น
ปลาอยู่นี่
กินแล้วมันกินมันกินกินเองนะ
มันจะดึงไหมพี่
<laughs> ให้อาหารปลาปลาพวกกิน ไม่เป็นไร
เนี่ยให้ตัวใหญ่
ตัวนี้
ตัวได้ได้ไปได้
ตัวใหญ่ไปแล้วตัวใหญ่ไปแล้วเห็นไหมเนี่ย
ไปแล้ว
โอ้
นี่นี่หลีแต่บ่กิน
กินเราอ้วนเดียวนี้เรามี
มันพัดแล้วหัวเขาใหญ่
กินคนไม่กิน
มันคืออิ่มล่ะ นั่นนั่นนั่นมาแล้วมาแล้ว
อันนี้ alligator อันนี้แหย่ด้านข้างแหย่ข้างปากอะ
ว่ากินเนาะ สวัสดีสิบสามท่านครับ
นี่เราคนบาปกันแล้วนี่
ไอ้คืนแล้วซะ ไม่กินหรอกครับ ผมไปงานตัว
ลมบังคับ
เปลี่ยนเป็นให้นมแทนได้ไหมครับ ฮะ
เนี่ยมาตรงนี้มา นี่แหย่เนี่ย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 นั่นแหละเนี่ยปากมันอยู่เนี่ย
ตกใจหมด กว่าจะกินเนาะเล่นโตยิบหาย ฮะ งับปุ๊บเลยเนาะตกใจเบิด ถึงแห้งอยู่ ท่านเป็นเบ็ดคือยึด มันอยู่ดอก
สร้างสร้าง สร้าง
โอ้สั่ง ตกใจเบิดดีด้วยเป็นมือขวาถ้าเป็นมือซ้ายแล้วเว้ยไปแล้ว สิบเจ็ดคนสวัสดีครับ เอฟ ซี พี่ลูกบอกใส่แมสแน่ป่ะ
ผู้ใด
บ่รู้
นี่
ใส่แมสด้วยค่ะป่ะ
ครับผมจะใส่แมสครับ เอฟ ซี เป็นห่วงเหรอ
ไอโก้รับเอสเนี่ยได้ครับได้ครับ
ไหน
ใส่แมสปิดปากด้วยค่ะ
เอฟ ซี กูชื่ออะไร
นี่นะคะ สวัสดีครับ โอ้ย อาหารต้องหันมันใจขาดผม ไม่กิน
มึงไปล่อปลาหรอก็สิกิน
ฮะ
ก็มึงไปล่อปลาหรอก็สิได้กิน
อืม
มันก็รอบคืน
เฮ้ย คว้างมาจี้
โดนพูดนี่เลย สวัสดี โอ้อ่านภาษาอังกฤษบอก สวัสดีบักแมนครับเพื่อนแมน สวัสดีสุ ยังไง สุพิญญา
สวัสดีครับผมวันนี้เราจะกลับกันแล้วนะครับผมเจอกันที่งานที่ตลาดไทยนะครับผมวันนี้ เจอเจอกันได้ครับทีมงานไทรถแห่ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย
โอเคครับ <laughs> ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้รับ บ๊ายบาย